สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับบาวบาสาวน้อยคือเก่าครับ สวัสดีเช้าวันที่สามมีนาคมสองห้าหกแปดนะครับผม มาครับพี่น้องมื้อนี้ก็นี่ครับ เมนู ขี้เหล็กต้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมบาวบาได้เก็บมาไว้หลายมือแล้วครับ อันนี้จะเป็นจิ้งหรีดครับผมที่บาวบาไปส่องเมื่อคืนนะครับเด้อ อันนี้เป็น กระชายพร้อมกับหัวหอมแล้วก็ไผ่ตูดีครับผม แล้วก็มีพริกแห้งพร้อมกับกะทิหนึ่งกล่องนะครับผมบาวบาว่าสิแกงขี้เหล็กสู้พี่น้องกินครับ แกงขี้เหล็กใส่จิ้งหรีดนะครับผม ไปลุ้นไปดูกันนะครับว่าเมนูนี้จะออกมาน่ารับประทานมากน้อยขนาดไหนนะครับ ไปลุ้นกันเลยครับ มาครับพี่น้อง ตำกระส่ายตำหัวหอมครับตำพริก เพื่อเตรียมใส่แกงขี้เหล็กที่บ่าวบาสเตรียมไว้นะครับผม ห่วย กระเด็นออกดีแท้เนาะ จับจิ้งหรีดเมื่อคืนครับ สี่ทุ่มกว่าพี่น้องมาหอดบาท จิ้งหรีดมันเข้าบ้านเข้าซองมันหมดละเพิ่นกำลังพากันไปครับมันอิ่มน้ำค้างหมดละ แต่ก็ถือว่าได้พอได้มาเฮ็ดเมนูสู่พี่น้องกินครับ สูตรไผสูตรมันเด้อครับแกงขี้เหล็กนี่ ตำแต่กระส่ายนี่ก็หอมเตะจมูกทวนๆพี่น้อง มาครับพี่น้อง นี่น่าสิได้ที่แล้วครับผม เดี๋ยวบาวบาสิได้เตรียมเฮ็ดอาหารกันเลยครับ ครับพี่น้องบาวบาสิ ทอดจิ้งหรีดก่อนครับผม ใส่เลยครับ ทอดให้เพิ่นหอมๆด้วยครับพี่น้องแล้วก็จะได้ใส่กับแกงขี้เหล็กครับผมจะได้เข้ากันครับผมทาลุ้นทาเมืองกันกันครับ อันนี้ก็จะเป็น จิ้งหรีดที่เราทอดเสร็จแล้วนะครับกรอบๆหอมๆพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว มาครับพี่น้องตอนนี้ บาบากระสุมไฟติดแล้วครับผม มาลงมือแกงขี้เหล็กกันเลยนะครับผม ตั้งหม้อเลยครับ หม้อในตำนานเหมือนเดิมครับผม แกงขี้เหล็กสิขาดกะทิไปบ่ได้เด้อครับ เราต้องมีกะทิหนึ่งกล่องนะครับผม น้ำพุ่งไปเลยอ้าพี่น้องใส่ไปเลยครับผม ต้องพอแล้ว อืม รอหัวกะทิเพิ่นขึ้นก่อนจักหน่อยพี่น้อง สาวหน่อยว่ากะทิพอบ่น้อบ่าวบาก็เลยว่ามีน้อยใช้น้อย แต่ทำยังไงก็ได้ให้อร่อย แกงขี้เหล็กหม้อนี่คือสิแซ่บอยู่พี่น้องเพราะว่าย่างหมดคืนเลยครับ ย่างหาตั้งแต่สองทุ่มยันสี่ทุ่มพี่น้อง จิ้งหรีดเข้าเฮือนเข้าซ่านหมดล่ะเพิ่นจะกำลัง เพิ่นกำลังพากันออกไปเยี่ยงพี่น้องอากาศมันอบอ้าวโพดเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังครับเมืองกันไปยาวๆครับเมนูนี้นะครับผมจะออกมา เป็นตะกินขนาดไหนครับ กำลังเริ่มสิเดือดๆแน่ละพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นพริกกระชายพร้อมกับ หอมแดงเด้อครับบ่าวบาทได้ตำเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเพื่อสิได้ แกงขี้เหล็กครับผม มาครับพี่น้อง ใส่ไปเลยครับ บ่ต้องมีหยังบรรจงมากมายดอกพี่น้อง ถนัดแบบใดเฮ็ดแบบใดล่ะแซ่บเฮาก็เฮ็ดไปเลยครับ ตัวใดขาดตัวใดเหลือก็ ใส่เท่าที่มีครับผม กะทิเริ่ม เริ่มมั่นแล้วครับเริ่มเคี่ยวได้แล้วครับผมบ่าวบาก็สิได้ใส่ขี้เหล็กเลยครับ นี่ก็สิเป็นขี้เหล็กที่บ่าวบาตำเตรียมไว้แล้วเด้อครับเด้อ ขอแบบละเอียดหน่อยนิดนึงนะครับผม ใส่ไปเลยครับ หลังจากนี้ก็จะได้ใส่น้ำจักหน่อยนึงพี่น้อง พอจะให้เพื่อนไหมดากหม้อนะครับเด้อ มาครับพี่น้องมาปรุงเครื่องกันเลยครับ อุ้ยหอมคักหอมแน่แท้ ครับพี่น้องครับใส่ผงนัวเลยครับ ผงนัว ใส่น้อยกระแสบน้อยใส่หลายกระแสบหลายเด้อครับ ดูกันจะจะไปเลยนะครับ นี่ก็เป็นผงรสดีครับ สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ แล้วก็จะปิดท้ายด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าต้มสุกครับ เพิ่มความนัวเข้าไปนะครับ เป็นจะได้พี่น้อง สีสันเริ่มมากแล้วครับ กะทิก็แตกหัวดีขนาดเลยพี่น้องมาครับนี่ ขาดไม่ได้ครับไปเงียงมาเมื่อคืนครับจิ้งหรีดพี่น้อง อีหลีดบานเฮ้านี่นะครับทอดเป็นที่เรียบร้อยครับผม ทอดกรอบๆก็ใส่ไปเลยพี่น้อง แสบบ่แสบก็อยู่หมองนี้แหละพี่น้อง อืม หิวเข่าแท้น้อบาทนี่ ได้ส่ำใดก็ใส่ไปส่ำนั้นแหละพี่น้องเพราะว่า จิ้งหรีดเฮาหาได้ตามท้องนาทั่วไปครับผม บ่าวบาทก็สิขออนุญาตชิมเบิ่งก่อนครับ ผ่านบ่ ติด ขมเล็กน้อยครับ ขาดเข้มน้อยนึงพี่น้อง ใส่ตัวนี้ไปเลยครับน้ำปลาร้า แกงขี้เหล็กใส่จิ้งหรีด ผักขี้เหล็กก็เก็บเอาขางหัวขางทางครับ จิ้งหรีดก็หาเยี่ยงเอาในกันหน้า สรุปแล้วไอ้วัตถุดิบนี้แทบบ่ได้ซื้อเลยพี่น้อง สิซื้อเนี่ยแต่สิ่งที่เฮาหาบ่ได้ครับผมพวกกะทิ นะครับเหมือนกันยาวๆครับ มาซิมอีกจักหน่อยนึงครับนี่พี่น้อง โดยรวมกันสิประมาณนี้ครับแกงขี้เหล็กสไตล์บ่าวบาทครับนี่ จิ้งหรีดเน้นๆครับนี่ นี่ครับมาเด้อครับมาเด้อท่านใดอยากท่านใดสนใจ เข้ามากินข้าวกับบ่าวบาทได้ครับผมแกงขี้เหล็กใส่จิ้งหรีด มาครับพี่น้องเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผม ไผ่ตัวดีครับผมใส่แล้วก็จะได้โป้งหมอลงเลยครับ ตักสู่พี่น้องกินครับ ใส่ไปเลยครับ สไตล์บาวบาทนี่ง่ายๆ แต่ว่าถ้าเฮ็ดมาให้แซ่บๆนี่ก็สุดยอดพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวไปขึ้นโต๊ะ ปิดท้ายกันเลยครับผมขึ้นโต๊ะและปิดคลิปเลยครับ ขึ้นโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยครับผมแกงขี้เหล็กสไตล์บาวบาทครับผมแกงขี้เหล็กใส่จิ้งหรีดครับผม มาครับมามากินข้าวกับบาวบาสาวหน่อยครับ เมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้แหละครับพ่อแม่พี่น้อง แกงขี้เหล็กใส่จิ้งหรีดครับผม แซ่บๆหอมๆไปทำกันครับผม สวัสดีครับ